ก็สวัสดีนะครับผม มาพบกับผมอีกเช่นเดิมนะครับผมกับช่อง เค โอ บี Channel สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีการ เติมเงินใส่ จี Wallet เพื่อไปใช้ในโครงการคนละครึ่งนะครับผม ผมจะมาสอนวิธีการเติมผ่านธนาคารธนชาตหรือที่ว่ามันเปลี่ยนเป็น ttb แล้วนะครับผม ซึ่งมันจะไม่เหมือนเดิมกับ ธนาคารเก่านะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็น กำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็จะขอบคุณมากๆครับผม อ่าแล้วก็เริ่มเข้าไปที่กระเป๋าตังค์เลยเลยนะครับผมเข้ามาที่แอปปั๊บ ให้เรากดตรงนี้นะครับคำว่าเติมเงินเข้า จี Wallet นะครับผม กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็มาทำกันแบบง่ายๆครับไม่ยุ่งยาก อ่าครับผมนี่นะครับพอเราเข้ามาเราก็กดไปที่ ที เอ็ม บี ธนชาตนะครับผม คือไอแอปเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับคือมันปรับปรุงใหม่หมด อ่ากดเข้าไปเลยครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ครับอ่าเห็นไหมครับมันจะขึ้นอ่าอันนี้คือหมายเลข จี Wallet ของเราสิบห้าหลักนะครับเราก็กดไปที่คัดลอกนะครับ อ่า อันนี้พอเรากดคัดลอกแล้วเราไม่ต้องออกจาก แอปเป๋าตังนะครับให้เราลูดขึ้นข้างบนครับนี่ครับมันจะมีบอกเปิดแอปเพื่อเติมเงินนะครับผม ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ คือไม่ต้องออกจากหน้ากระเป๋าตังก็ได้ครับผมเราสามารถทำผ่าน หน้าแอปเป๋าตังได้เลยครับผม อันนี้มันก็เข้ามาที่ แอป ttb แล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเป็นธนาชาติเก่าเราจะ เราจะกดไปที่เติมเงินซึ่งอันนี้มันไม่ได้แล้วนะครับผม ปกติเราจะไปเติมเงิน จี Wallet เราต้องกดไปที่คำว่าเติมเงิน นะครับลองกดเข้าไปที่เติมเงินนะครับผม คือแอปใหม่มันปรับปรุงใหม่มัน ไม่ได้เข้าไปที่เติมเงินแล้วนะครับผมมันจะไม่มีให้ไปจ่าย จี Wallet นะครับมันจะมีแค่ เติมเงินโทรศัพท์หรือว่าเติมเงิน Happy เติมเงิน Shopee Pay อันนี้คือเป็น AirPay ของไอ ของ Shopee นะครับผมตัวนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ที่เราจะเติมไปเข้าไป ใส่ จี Wallet เพื่อเอาไป เข้าในโครงการคนละครึ่งนะครับผมมันไม่ใช่ครับผมให้เรากดออกไปเลยครับ กดออกครับ ซึ่งแบบใหม่นี้มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม ไม่ออกช้าหน่อยครับเน็ตช้า หน้าเริ่มแรกเลยนะครับผม ก็ง่ายๆครับไม่ยุ่งยากก็ดูตามที่ผมจะบอกให้เลยแล้วกันครับผมทำแป๊บเดียวครับ ไม่ถึงหนึ่งนาที แต่ตัวนี้ที่มันช้าเพราะว่าเน็ตมันช้าเฉยๆครับ อ่าเราก็ออกมาตามหน้าหลักเราปกตินะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะมีเงินอยู่ห้าสิบบาทเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเติมนะครับ อ่าให้เรากดตรงนี้นะครับผม กดเอ่อกดเข้าไปที่คำว่าโอนเงินนะครับ ปั๊บอ่านี่ครับอันนี้คือแบบใหม่นะครับเป็น ที่มันอัปเดตมาใหม่มันจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับผมให้เราไปกดตรงที่ G Wallet นะครับผม กดเข้าไปเลยครับ ซึ่งแต่ก่อนถ้าเราจะ เติม G Wallet เราต้องเข้าไปที่เติมเงินใช่ไหมครับแต่คือที่มันอัปเดตมาใหม่เป็นแอปใหม่มันต้องเข้าไปที่โอนเงินนะครับผม อ่าให้เรากดเอา กดแช่ไว้นะครับเพราะว่าเราได้คัดลอกหมายเลข G Wallet ของเราไว้แล้วกดแช่ไว้ อ่าเห็นไหมครับมันจะขึ้นคำว่าวางนะครับให้เรากดไปที่วางนะครับ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาไอ้หมายเลขสิบหกหลักตรงนี้เราก็สามารถ ใส่จำนวนเงินเราไปเลยครับว่าเราจะ เติมไปนะอ่าตอนนี้ผมจะลองเติมไปห้าสิบบาทนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็กดไปที่ยืนยันเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ คือก่อนอื่นที่เราก่อนที่เราจะไปกดยืนยันแล้วก็ไป สำรวจดูนะครับว่า หมายเลขมันครบหรือเปล่าแล้วมันจะมีชื่อของเราตามที่เราไปผูกกับ G Wallet ของแอป เป๋าตังหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับผม ปึ๊บปึ๊บพอเรามั่นใจว่าอันนี้มันเป็นชื่อของเรา เราก็กดไปที่ยืนยันได้เลยนะครับ ปั๊บ อ่าก็ใส่รหัส ของเราปกติครับผม อ่าอย่างนี้ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยแล้วเราค่อยไปดูกันที่แอปเป๋าตังนะครับว่ามันจะมียอดเงินเข้าหรือเปล่าครับผมห้าสิบบาท ก็ซึ่ง ถ้าใครอยากจะเติมเงินต่อไปอีกหรือ อ่าเรารู้ว่าเราใช้เงินหมดแล้วในแอปเป๋าตังในไอโครงการคนละครึ่ง ซึ่งเราไม่ต้องมาใส่รหัสอีกเราอยากให้แบบสะดวกง่ายๆกว่าเก่าคือให้เรา ไปเพิ่มเป็นรายการโปรดได้เลยครับผม นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้ ก็ให้เรา เขียนชื่อเข้าไปไอ้ที่ให้เราจำง่ายหรือเอาแบบว่า คนละครึ่งก็ได้ครับอ่าคนละครึ่ง อ่าแล้วก็กดบันทึก อ่าบันทึกผู้รับเงินเรียบร้อย อันนี้คืออัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมสำหรับธนาคาร ttb หรือไอธนาคารธนชาติเก่านั่นเองครับผมซึ่งตอนนี้ธนาคารธนชาติกับธนาคาร ทหารไทยได้มา รวมตัวกันนะครับผมมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากครับผม อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็กดออกไปเลยครับผม กดออกจากครับ ซึ่งทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าวันหลัง สมมุติว่าพรุ่งนี้เราอยากจะเติมเงินอีก เรามี ห้า บาท สิบ บาท หรือเราอยากจะเติมเข้าไป ในที่ จี Wallet ของเรา หรือแอปเป๋าตังค์ให้เรากดไปที่โอนเงินได้เลยครับผม ก็ให้เรากดไปตรงนี้เลยนะครับผมที่เป็นรูปคนอยู่ตรงนี้ ตรงขวามือของเรานะครับอ่าผมจะวงสีแดงให้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผม กดเข้าไปเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกว่า อ่าคนละครึ่ง เราก็กดเข้าไปที่หน้าของมันเลยครับ อ่านี่เราก็ใส่จำนวนเงินระบุจำนวนเงินไปปกติครับผม เรามีกี่บาทแล้วก็ กดเติมเข้าไปเลยนะครับผม ก็แค่นี้ครับผมง่ายๆ ก็ลองไปทำดูนะครับผม อ่าทีนี้เราก็ไปดูใน แอปเป๋าตังเรานะครับ ว่าผมมันจะมี ยอดเงินเข้าไปหรือเปล่าที่เราเติมไปเมื่อกี้ห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งเงินเก่าผมจะมีอยู่ห้าสิบบาท ที่แอปเป๋าตังของเรานะครับ อ่า เราก็กดเข้าไปดูนะครับ จะมีวงเงินอ่ามียอดอ่ายอดเงินอยู่ อ่าเป็นร้อยบาทนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้เติมเข้าไปห้าสิบบาท อันนี้ผมก็ได้เติมเข้าไปอีกห้าสิบบาทก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ก็ แค่นี้ครับผม ถ้าเราจะกดไปใช้สิทธิ์แล้วก็กดเข้าไปที่สิทธิ์คนละครึ่งตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไปกดตรงที่ สแกน คิว อาร์ Code อ่าอย่างนี้เราก็สามารถ ก็ไปสแกนที่โทรศัพท์ของทางร้านค้า เพื่อ ใช้จ่ายได้ตามปกตินะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ข้อมูลกันบ้างนิดหน่อยนะครับผม ก็ถ้าใครที่ยังไม่รู้หรือที่ใครรู้แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับรู้กันนะครับผมจะได้เอาเงินเข้าไปใช้จ่ายกันครับเงินฟรีๆครับวันละร้อยห้าสิบ ยิ่งยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพงยุคที่อะไรได้มาฟรีๆก็เอาไว้ก่อนครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกับช่อง เค โอ บี Channel สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ